สบายดีมื้อนี้เราจะมาเล่านิทานเรื่องหมาและไก่ก่อนที่จะไปรับฟังฮับสมน้ำกันอย่าลืมกดไลค์และกด u b บสไคร์กดกระดิ่งมาให้ดาเด้อโดนนานมาแล้วยังมีสาวหนาผู้หนึ่งเราได้เลี้ยงซัตว์ไว้อยู่สองชนิดคือหมาและไก,ก่ทุกๆเกเาก่อนสีแจ้งไก่ก็หับหน้าที่ขัน เพื่อปุ๊กสาวนาให้ตื่นไปเฮ็ดให้ไถนาส่วนหมาแม่นมันมีหน้าที่เฝ้าเหือนและรักษาความปลอดภัยทั่วบริเวณเหือนต่อมามือหนึ่งหมาจึงได้เว้ากับไก่ว่าไก่เอ้ยเจ้าโูกดีแทๆ้ๆที่เกิดมาเป็นไก่บดต้องเฮ็ดเวียกหนักมีแต่ขันในยามเ้าเพื่อปุ๊กให้สาวนาตื่นส่วนคอยนี่ต้องเฮ็ดเวียงหนักๆ ทั้งเฝ้าเฮือนและก็เห่าคนแปลกหน้าบ่ให้เข้ามาในเฮือนส่วนไก่ก็หู้สึกเบื่อในเส้นกันต้องตื่นขึ้นมาขันแต่เศร้าๆเพื่อปลุกให้สาวนานลุกถ้าเป็นไปได้คอยก็อยากเฮ็ดหน้าที่คือกับเจ้าคือสิสบายไก่ได้เว้ขึ้นแนวนั้นดังนั้นหมาจึงได้เวาตอบกับไก่ว่าถ้าจึงสัน้นเฮามาเปลี่ยนหน้าที่กันลงเบิ่งเนาะ เส้ามือต่อหมาทั้งสองก็เริ่มเปลี่ยนหน้าที่กันและเฮ็ดหน้าที่ไม่ของไผ่มันหมาทั้งเห่าทั้งหอนตั้งแต่เร้าๆเฮ็ดให้สาหนาเข้าใจว่ามีคนขี้ลักขึ้นมาทึงเหือนเมื่อเป็นเส้นนั้นสาวนาก็ได้ลุกขึ้นไปเบิกแต่ก็บุมีอย่างเกิดขึ้นจึงสร้างความลำคาญให้กับสาหนา เป็นเส้นนั้นชาวนาจึงได้แกล้งไม้ไ้มันเฮ็ดให้มันหนีไปเมื่อก้อนชี้แจง้งชาวนาผู้นั้นก็ลุกขึ้นมาล้างหน้ากล้าเกี่ยมที่จะไปนาไก่ก็เริ่มเฮ็ดหน้าที่ใหม่ของมันคือมันเริ่มย่างเข้ามาหาชาวนาผู้นั้นโวนไปวนมาอยู่ในอ้อมขาของชาวนาเฮ็ดให้ชาวนาผู้นั้นลำค้านจึงได้ไล่มันหนีไป เมื่อสาวนาผู้นั้นไปห่อเทียงนาจึงมานั่งคิดในใจว่าเอ๊ะเป็นอย่างสัตว์ทั้งสองจึงมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดแท้นี่สาวนาผู้นั้นได้เฮ็ดเวียกแล้วเราก็กล้าเมืองเหอนไวกลัวปกติเมื่อมาหอนเหอนจึงได้เอิ้นสัตว์ทั้งสองมานั่งสร้างสอนว่า ค่อยเข้าใจว่าพวกเจ้าคงซีเบื่อนายกับหน้าที่ของตนจึงได้เปลี่ยกนการเห็ุในสิ่งที่ตนเองบอธนัดแต่พวกเจ้าหูบอกนอกจากจะเห็ุเวียบวสําสเร็ิแล้วยังสร้างความลำบากให้แก่คนอื่นอีกใกล้ซีขันไลคนคิดรักและฟ้องเหือนได้แนวไดส่วนหมาซีเฮาปุกคนได้แนวไดน,นอกจากจะเหตุให้คนอื่นตื่นตกใจตอนนั้น สาวนาคนนั้นได้เว้าขึ้นสัตว์ทั้งสองมีความรู้สึกพิษต่อกันกระทำของตนเองจึงได้เว้าขึ้นกับสาวนาว่าต่อเดินนี้ไปคอยสีบเฮ็ดแบบนี้อีกแล้วสัตว์ทั้งสองเว้าขึ้นสาวนาผู้นั้นจึงได้เว้าตอบว่าดีแล้วที่พวกเจ้าทั้งสองเข้าใจและคอยหวังว่าพวกเจ้าทั้งสองจะเฮ็ดหน้าที่ของตนเองที่ท่านนัดให้สำเร็จ มือตหมาใกล้ก็ขันปุกสาวนาเป็นปก,กติคือแต่ก่อนเอาวนาะเอ๋ยตื่นได้แล้วใกล้สิแจ้งแล้วส่วนหมาก็เหตุนาะทีเก้าของมันคือเฝ้าเหือนและรักษาเหือนนับแต่นั้นหมาสัต์ทั้งสองก็อยู่ด้วยกันยังมีความสุขนีหาเรื่องนี้จบเพียแต่สำนีเทว่าอยากให้มันเล่าเรื่องอย่างกะคอมเมนต์มาเลย